กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบกับช่องสุลิยา บ่าวลาว Y15 เนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง บ่าวลีก็มาอัปเดตฝนตกเดือน 1 ให้เบิ่งเนาะ แต่เก่ามันจะตกเดือน 4 เดือน 5 เนาะ แต่ตอนนี้คือมันตกเดือน 1 เนาะ มันตกก่อน เขาว่าพายุมาแต่เวียดนามเนาะ ว่าตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะ นี่ยังหยาด เดี๋ยวบ่าวลีก็สิไปถ่ายแถวทางให้เบิ่งเนาะ ว่ามันตกแฮงส่ำใด ฝนตกแฮงอีหลี ฝนตกแฮงเติบพ่อแม่พี่น้อง ที่น้ำจนไหลแถวทาง บรรยากาศที่แสนสงบ ฝนตกแล้วก็บ่มีคนโฮงงานในข้างเฮือนนี่ก็บ่ได้บดไม้เนาะ เพราะว่าฝนตกแฮง นี่ก็คือรถเขาแก่ไม้ไปบดเนาะไปเนาะ ฝนก็ถือว่าแฮงเติบเนาะ น้ำไหล น้ำจนไหลเนาะ แต่เก่าฝนก็มันก็สิตกแต่เดือน 5 หรือว่าเดือน 4 เนาะ สิตกกล้าเนาะ แต่อันนี้มันตกเดือน 1 แล้วเนาะ สงสัยมันสิตกตะหำดอกมะม่วงหรือว่าหน่อไม้กำลังสิออกเนาะ เพราะว่ายามนี้เป็นช่วงทางไฮ่ทางสวนเนาะ แล้วก็เข้าจูด แล้วก็ฝนก็มักตกเนาะ ฝนตกเดือน 1 ทำอิดเนาะ แฮงเติบ ถ้าไปไสมาไสก็จนเปียกเนาะ ถือว่าแฮงเติบฝนตก บรรยากาศฟ้ามืดครึ้ม มันสิตกแต่วานนี้เนาะ แต่มันหยิบวานนี้ตกมาแฮงเนาะ มื้อนี้มันก็เลยตกแฮงเนาะ มื้อนี้ก็มีดองนี่ได้เนาะ แต่ดองก็จักสิจัดหรือบ่เนาะ ดองในบ้านไหนเนาะ ฝนตกแฮงมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเขาสิจัดหรือบ่ นี่ก็คือแคมบรรยากาศเฮือนบ่าวลีเองเนาะ แล้วก็นี่ก็กำแพงโรงงานเนาะ ฝนเริ่มตกแฮงมาแล้วเนาะ กล้องจนเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ในวันที่ฝนพรำ เธอคิดถึงกันบ้างไหม
ว้า แข่งฝนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะ ฝนตกเดือน 1 เนาะ ตกมันๆ เนาะ หมากสาลีที่เฮาต้มไว้สิไปขายมื้อแลงเนาะ นี่ อันนี้ก็สอบหนึ่ง ยังอีกสอบหนึ่งเนาะ นี่ สิไปขายอยู่ดองบ้านนาคะเนาะมื้อแลงนี่เนาะ หมาก 5,000 เนาะ นี่ก็คือหม้อหนึ่งเลย เฮาต้มได้หม้อหนึ่งเนาะ นี่ ต้มหมากสาลีกลางฝนตกเลยเนาะ ฝนก็ตกแฮงๆ เนาะ ตอนนี้เฮากำลังต้มหมากสาลีเนาะ ต้มหมากสาลีสิไปขายในงานดอง มีแต่หมากสาลีใหญ่ๆ เนาะ ผักหนึ่ง 5,000 กีบเนาะ เฮาซื้อมา สั่งมาเนาะ สอบหนึ่ง 280,000 หรือว่า 300,000 เนาะ ตอนนี้ก็เฮาต้มแล้วเนาะ ได้หม้อหนึ่ง เฮาสิไปขายอยู่งานดองบ้านนาคะเนาะเนาะ มื้อแลง ใผที่อยู่ใกล้ก็อุดหนุนแหน่เนาะ หมากหนึ่ง 5,000 ฝนก็ตกแฮงอีหลี ฝนตก ไหลจะชั่ว และคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาถ่ายฝนตกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง แล้วก็ต้มหมากสาลีไปขายมื้อแลงในงานดองเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวลีก็สิขอจบคลิปแค่นี้ ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ นี่ก็คือคลังสาลีฝนตกแฮง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย